ยิ้มหวานไฮไฮสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม เอ็ม Memory ค่ะ วันนี้อยู่กับเราเองคนดีคนเดิมเป็นงานนั่นเอง ติ้ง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 ค่ะผมแล้วก็กลับมากับคอนเทนต์ที่ห่างหายกันไปเนิ่นนาน ไม่ได้ทำนานมากแล้วกับ Reaction นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มา Reaction พี่พีเซเวนทีนหรือน้องๆนานิวะดันชีนะคะ ครับผมก็ อาการมันเป็นยังไง อาการเป็นยังไง วันนี้เราอยู่กับน้อง TWS นั่นเองทุกคนดิ้งก็คือ TWS ทู อาร์ นะคะโอเค เป็นวงน้องใหม่จากค่าย Pledis นะคะ ก็คือเป็นวง เป็นวง น่าจะบอกว่าวงน้องชายมันก็ เป็นวงหลาน เออ เป็นวงน้องชายแหละ เป็นวงน้องชายของเซฟนะคะ ทุกคนที่เซฟอบอุ้มมากๆเลยนะคะ เมื่อช่วงต้นปีที่แล้วในกาลัดแลนด์น้องๆ TWS ก็คือ บางคนที่แบบตอนนั้นเด็ก train Pledis Boy ก็คือได้เต้นแบบว่า Fighting ของบูซอกซุนไปหนึ่งในนั้นก็คือ มาเดบิวต์แล้ว เป็น TWS นั่นเอง เออ ซึ่งเราในฐานะพี่สาว เอ่อ <coughs> ป้าก็ได้อ่ะป้า คุณน้าคุณน้ากระหลัดท่านหนึ่งนะคะ ก็ พลาดไม่ได้ที่จะ support น้องโดยการเราจะมา reaction น้องนั่นเองทุกคน แต่ว่าเพลงเดบิวต์ของน้องก็แตกแตน ก็คือแบบ ฟังทุกวันยอดวิวสิบสี่ล้าน เป็นชั้นไปแล้วห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือฟังทุกวันแต่ว่าไม่ได้ทำคลิป react ออกมานะคะ อ้าว แล้ววันนี้เธอจะมา react อะไรคะคุณป้าข้างบ้านท่านนี้ <laughs> อ่ะเราจะมา react เพลง BFF นั่นเองทุกคนที่อยู่ในอัลบั้มแบบเดียวกันนั่นเองก็คือเป็นในอัลบั้ม Sparkling Blue ใช่ปะ อ่านชื่อถูกปะ ป้าป้าไม่เตรียมตัวเลยอะ ทำไมแก่เทคโนโลยีขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะคะทุกคน ก็คือเหมือนน้องๆ to to us เออแหละแหละ <laughs> ก็ไม่ได้ reaction นาน มันก็เป็นอย่างนี้ไง เออ ก็คือเหมือนน้องๆ TWS เนี่ยก็จะโปรโมทเพลง BFF ต่อไปเลยนะฮะ BFF ย่อมาจากอะไรอะ Best Friend Forever บอ <laughs> เออ นั่นแหละทุกคนไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าวันนี้เราจะมา reaction เพลงนี้กัน เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ดูนะคะ แต่ว่าคือบอกไว้ตรงนี้เลยว่าเราก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ่านหน้าผ่านตาทั้งเจ็ดคน เจ็ดบ่วะหนึ่งสองสาม หก <laughs> เอาไปเอาไปเอาไปเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษ ป้าขอโทษนะหกคน เออ ทั้งหกคนมา นี่ขนาดผ่านตาเนี่ย เออ ผ่านหน้าผ่านตาแบบว่าทั้งคนคนผ่านผ่านหน้าผ่านตาเรามาแล้วในแบบว่าเพลงเดบิวต์ก็คือฟังบ่อยใช่ไหม ก็เราแต่ว่าเราอ่ะ ยังจำชื่อทุกคนไม่ได้ครบทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแบบอุ้ยน้องคนหล่อนี่ใครน้องคนน่ารักนี่ใครอะไรอย่างงี้โอเคปะโอเคปะแต่ว่าเรา ก็ bias พี่ชินยูนิดหน่อย เออ เลือกมาแล้ว เลือกมาจากบ้าน เออ ครับผมไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย หลังจากที่อารัมภบทมานานแล้ว โอเค เซฟพี่ไม่ได้นอกใจนะ อันนี้ว่าจังพี่พี่พี่ไม่ได้ เออ นอกใจนะ โอเคป่ะ โอเค เห็นไหมเออ โอเค ไปกันเลย สาม สอง หนึ่งเอาเสียงขึ้นขออนุญาตสิโอ้ เปิดด้วยพี่ชินยูเหรอคะ น่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดซับ อุ้ยไม่ ถ้าปิดซับมันจะอ่านไม่รู้เรื่องปะ เพิ่มเสียง หูแตกแน่ ไม่มีการเตรียมพร้อม โอ <laughs> เค สาม สอง หนึ่ง บอกจะถ่ายรูป อ๋อ อ๋อ นี่เป็นน้อง อ๋อ น่ารัก อุ้ยกล้องแพนไวแท้ ป้าดูไม่ทัน สายตาแก่อยู่ อืม พี่ชินยู น่ารัก โอ้ เออ อ๋อ เป็นเพลงภาษาอังกฤษ อ๋อ ไม่ก็ภาษาเกาหลีแหละ แต่เปิดด้วยภาษาอังกฤษ เออ อุ๊ย เป็นแบบคลิปรีวป่ะ อ๋อ เขาเล่นกับพวกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยป่ะ แล้วทุกคนใส่ชุดพละ คือ เอ็ม วี แรกอะทุกคนใส่ชุดนักเรียน น่ารัก น้องชื่อจีฮุนป่ะ ถ้าจำผิดขออภัยนะคะ อุ๊ย คือทุกคนอายุน้อยมาก อันนี้ อันนี้น้อง น้องที่เป็นคนต่างชาติใช่ไหม อันยอง อุ๊ย เออ สดใสไว้ซาบซาบเออ แบบ feel เด็กโรงเรียนอินเตอร์สุดๆอะ วี วี อุ้ยน่ารัก วี Friend forever จริงด้วย ก็คือ B ก็คือ best friend ปะเออ เออ ไปลูกไปพ่อหนุ่มแรปเปอร์ อ่า น่ารักเพลงฟังง่ายมาก เป็น feel แบบกราฟที่แบบ เออ ป้ายังหายใจทันอยู่นึกภาพออกปะไม่ใช่ว่าหายใจไม่ได้เลย เออ โรงยิม น่ารัก ทุกคนแบบล้อมวง อุ้ยน่ารัก อุ้ยโอ้ยสดใสมากหูดาวแปดล้านดวง ประกายดาวแปดล้านดวงในตาน้องหูน่ารัก อุ้ยเป็นมีม อุ้ยพี่ชินยูน่ารักมาก เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เออ twenty-four hours together ว่ะ อุ้ยน่ารักจัง แบบนั่งซ้อนกัน เออ Seven Together อ๋อ BFF Best Friend Forever แหม ให้เป็น boyfriend ก็ไม่ได้ เออ เพลงฟังง่ายมาก ก็คือเป็นเพลง side track แหละใช่ปะ Ever วิ twenty four seven with us อันนี้พี่ท่องมา พี่รู้ TWS ก็คือ twenty four อะไรนะ twenty four seven อะไรนะ twenty four seven with with us อืม เพลินมาก เพลิน เออ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเพื่อนๆมาถ่ายรูปเล่นด้วยกันลง TikTok เออ เข้าใจปะ คือถ้าไม่นับเรื่องการมี performance อะทุกคน มันเหมือนแบบเราถ่ายคลิปเล่นกับเพื่อนในโรงเรียนในห้องอะไรอย่างเงี้ย ให้ feel แบบ best friend forever เพื่อนกันเพื่อนกันสุดๆ ทูอาร์ตมีความสดใหม่มากๆในการเป็นไอดอลอะเข้าใจปะไม่เข้าใจ อ่า คือเหมือนเป็นไอดอลที่แบบเขามีเขาเรียกว่าอะไร skill ในการ performance อะสูง แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไรเล่นหูเล่นตาติ๊กติ๊กติ๊กเป็นแบบ feel แบบ fresh เป็นความ fresh ที่แบบ เพิ่งเพิ่งเป็นไอดอลครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกวะเออซึ่งก็เพิ่งเดบิวต์แหละใช่ไหมแต่มันมีความสดใสความ fresh ความสดใหม่นั้นอยู่อ่ะ ก็เลยแบบเอ้ยถ้าใครแบบผ่านมาแบบ แนวนี้นะคะทุกคนก็แวะมาชิมได้ เออ ซึ่งแบบ เพลงดีมากเลยนะ แบบว่าฟังง่ายไม่ไม่ไม่เฉพาะกลุ่มจนเกินไปอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนเพลงที่แล้วเลยที่เป็นเพลงเดบิวต์อ่ะ มันก็แบบฟังง่ายเข้าถึงง่าย ซึ่งตอนที่คลิปนี้เราลงน่าจะแบบเป็นไวรัลแล้วใน TikTok นู่นนั่นนี่ เพราะว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านหูเพลงเพลงนี้เว้ยนึกภาพออกปะเพราะมันเป็นเพลงที่แบบฟังง่ายมากๆ แล้วก็ เพลงนี้น่าจะเป็นเพลง side track ก็คืออัลบั้มเดียวกันแหละ แต่เป็น side track แล้วก็ทำ เอ็ม วี แล้วก็โปรโมทโปรโมท โปรโมทนะคะทุกคนเพิ่มเพราะว่าน้องๆทูอาร์ตบอกว่าจะโปรโมทต่ออีกอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยหมายถึงว่าอีกอีกเพลงนึงเออไม่ใช่อาทิตย์นึง ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ ก็ อ่าป้ากระหลัดท่านนี้ก็ฝากฝากหลานน้องทูอาร์ตด้วยในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ใครผ่านมาก็ แวะไปฟังเพลงน้องได้นะคะทุกคน คือหลังจากเซฟมาเอ่อเพดิตมันไม่ได้ debut boy group มาประมาณห้าหกปีแล้วค่ะทุกคน <laughs> เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เซฟเลี้ยงอย่างดีกระหลัดก็เลี้ยงอย่างดี เออ เพราะฉะนั้น แวะหน่อย แวะ แวะไปดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็แบบ อุ้ยเป็นครั้งแรกเลยที่ที่เรารู้สึกเตะตากับ แรปเปอร์นึกภาพออกปะ main rap อะไรอย่างเงี้ย คือ แบบ พี่ชินยู ไปแล้วนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ฝากน้องทูอาร์ตไว้ในอ้อมใจนะคะ อย่างที่บอกไป ไปแล้วอ้อถ้าใครดูแล้ว เมนใครก็คอมเมนต์เข้ามาได้ เอ้ยขายได้นะเว้ย ขายได้ ไปละ บ๊ายบายฉันอะเห็นรูปโปรไฟล์แบบ คือคลิปคลิปแรกของน้องอะเซฟมาขายก็เลยไปดู เออแบบเข้าใจป้าผู้ชายมาแบบชวนไปดูหลานหน่อยเออเออก็ไปอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็แบบ คนนี้ชื่ออะไร เธอเข้าใจปะคนนี้ชื่ออะไรอะเออแล้วก็แบบเออเป็นพี่ชินยูซึ่ง แล้วฉันก็มารู้ที่หลังว่าเขาแบบเป็นเป็นผู้บ่าวแรปเปอร์ทุกคนเข้าใจปะคือแบบปกติเราอะชอบคนที่แบบ main ร้องอะไรเงี้ยมากกว่าแรปเปอร์อย่างพี่ฮันก็เป็นฝั่งร้องมากกว่าแรปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในวงอะถึงความจริงพี่แกจะเป็นยุนจีโน่ก็เถอะเออ <laughs> แต่แบบไม่ใช่เลย แต่แบบพี่ชินยูเขาแบบมีความ pure เออ มีความ pure ในตาเขาอะสูงมาก มันวิบวิบอะตาเขามันวิบวิบมันแล้วมัน pure อะทุกคนเข้าใจปะ pure ที่เป็นแบบ pure อะเออ เหมือนที่เราเคยนิยามมิจจี้ว่ามิจจี้ pure จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็น pure เดียวกัน แบบเป็น pure ที่รู้สึกว่า เออ คนคนนี้ทำไมมันแบบมันดูสุรู้สึกแบบจะใช้คำว่าบริสุทธิ์ก็ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่เชิง มันคือ pure อะทุกคนลองไปนั่นแหละ ทุกคนลองไป search ดูใช่แล้วคือแบบ เอ็ม วี แรกที่เราดูใช่ไหม เราแบบเซฟป้าขายเหมือนกัน แล้วก็แบบโอเค ป้าจะไปดูหลานๆ แล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบ อุ้ยฉัน พอฉันดูเพลงนั้นจบอะแต่เราไม่ได้อัดคลิปไว้ใช่ไหม เราก็เลยเสียบเสียดายนิดนึง ว่าเราไม่ได้มีคลิป reaction เพลงนั้นใช่ปะแต่ว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่เดินเข้ามาในหอประชุม แล้วก็แบบเปิดประตู แล้วก็มีนักเรียนเดินออกเดินเข้าหอประชุมเยอะมาก ทุกคนเชื่อไหมว่า ตาเรามันโฟกัสคนเดียวเว้ยแบบหล่อลอยมา เข้าใจคำว่าหล่อลอยมาปะลอยมาเลยอะคนเป็นโอ้โหเป็นร้อย เป็นสิบยี่สิบฉันเห็นเขาคนแรก แล้วก็แบบสายตา follower เขาไปเลยอะแล้วก็แบบพอแบบเห็นดีๆอ้าว พี่ชินยู ก็แบบ พี่ชินยูไม่ธรรมดานะ พี่ชินยูไม่ธรรมดา ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออทำไมจำชื่อเขาได้อย่างนี้ใช่ปะแต่ว่ายังจำชื่อทุกคนไม่ได้นะคะ ไม่ได้หมดทุกคนนะคะ ทุกคน <laughs> ปะทองคือเราเป็นคนจำชื่อคนยากมากๆ แล้วเหมือนสมองเนี่ย ใช้เมมในการจำเซฟสิบสามคนไปหมดแล้ว กับนานิวะจังอีกเจ็ดคน คือหมดแล้ว เมมในในหัวเนี่ยหมดแล้วเพราะแล้ว คือบางวงอ่ะ นอกจาก อินทูวันเพราะว่าเราดูมาตั้งแต่ช่วงเราก็เลยจำได้อย่างนี้ใช่ไหมก็จะถ้าวงไหนที่แบบต่อให้แบบดังๆนู่นนี่ฉันก็จะจำถ้าฉันรู้จักอ่ะฉันจะรู้จักไม่กี่คนเว้ยนึกภาพออกปะในวงนั้นสมมติว่ามีหกคนนี่ก็จะจำจำได้ประมาณสองสามคนอะไรประมาณนี้ ส่วนที่เหลือจำชื่อไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จำหน้าได้นะว่าเออเขาอาจจะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเออนั่นแหละ ฝากทูอัดด้วยนะ